สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องรักเลข ชาแนล คลิปนี้ก็จะมาให้สูตรเด่นล่างนะ สูตรนี้เดินดีนะ สูตรนี้ เข้าตลอดนะ แต่เมื่องวดที่ผ่านมานะคะ ให้สี่กับหกนะ สี่กับหก แต่เลขออกศูนย์แปดนะคะ แล้วก็บังเอิญไปชนกับอีกชุดหนึ่งที่เป็นสูตรอ๋อธรรมดาถ้าสูตรนี้มาเลขคู่นะ สี่กับหกคือเลขคู่ใช่ไหมก็จะมาเลขคู่ แต่พอดีไปชนอีกสูตรหนึ่งที่เป็นเลข ธรรมดาคู่นี้เขาจะมาแล้วเขาก็จะเข้า นะคะ คู่เนี้ย ทุกครั้งเขาจะเข้าตรงกันว่าเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่นะ คู่เขาก็เข้าคู่ใช่ไหมหมายเลขคี่เขาก็เข้าคี่ให้เลขคี่เขาก็เข้าหลักสิบเป็นเลขคี่ให้คี่เขาเข้าเข้านะเข้าแต่งวดที่ผ่านมานะคะ อ่าเขาให้เด่นสี่กับหกนะคะชุดนั้นแต่อันนี้ให้เข้า ให้เป็นเลขคี่ค่ะให้เป็นเลขห้าไอ้ก็เลย แปลกๆนะ ว่าจะมีปัญหาไหมแล้วก็เป็นหวยสัญจรด้วยเนาะ ก็อย่างว่านะสูตรนี้ก็หลุดไปหลุดทั้งสองสูตรเลยทั้งอันนี้แล้วก็เมื่อกี้ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ เดี๋ยวเอาสูตรเด่นล่างก่อนเนาะแล้วก็มันจะมาชน ชนกับเลข เลขนี้เป็นเลขคู่เนาะเดี๋ยวจะ ค่อยๆไป นะคะสูตร รวมไว้เป็นเล่มกลัวหายถ้าเป็นใบๆแล้วทำหายหมด อืมโทษทีนะ อ่าสูตรนี้นะคะ กล้องไม่ค่อยชัด สูตรนี้นะใช้หลักพันบวกอ่าหลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็บวกสิบล่างบวกสิบล่างแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างนะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สาม ก็บวกด้วยหน่วยล่างครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ ก็สถิติที่เห็นนะ เมื่อที่ผ่านมาให้สี่กับหก ออกศูนย์แปดไม่ถูกนะคะ จากที่ตรงกันนะเป็นเลขคู่ อันนี้ วันนี้เป็นเลขคู่อีกแล้วนะคะได้หกกับแปด นะคะ จะมาไหม บางสูตรเขาก็ไปเอาเป็นหกแปด แปดแล้วบวกอีกสามเป็นหนึ่งนะแต่แอดไม่ไม่เน้นให้นะหนึ่งไม่เอา สูตรนี้ดั้งเดิมเขาเป็นอย่างนี้นะคะ หกแปด เน้นนะวิธีทำก็ ลองทำให้ดู สามสี่ ครั้งนะคะ ใช้หลัก หมื่นหมื่นคือหนึ่ง หนึ่งบวกหลักพันพันคือสาม บวกได้สิบล่างสองครั้งนะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แล้วก็บวกได้หน่วยล่างอีกห้า แล้วก็บวกได้ร้อยครั้งที่ สามคือเลขหกแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างครั้งที่สี่คือเลข เก้านะคะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ ที่ไม่พอนะ บวกกันได้สี่ ห้าหกหกเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดกับหกเป็นเจ็ด เจ็ดกับเก้าเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ก็เท่ากับได้เจ็ด ดูดูอันนี้นะหกหนึ่งสาม นะคะได้เด่นเจ็ดชนกันนะฮะ ได้เด่น ตรงนี้เจ็ดเดินหน้าไปสองแต้มเป็นเจ็ดกับเก้านะ เลขที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์ก็ถูกที่เจ็ดนะคะ ต่อไป หนึ่ง บวกสาม บวกด้วยเจ็ดสองครั้งเป็นสี่บวกด้วยหน่วยเป็นศูนย์แล้วก็บวกด้วยร้อยเป็นสาม บวกด้วยหน่วยครั้งที่สี่สองแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ นะคะวิธีทำได้เด่น สามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกสองเป็นสามเป็นสี่นะคะได้เด่น นะชนกับชุดนี้นะได้เด่นสี่กับหกนะคะเลขออกหกสี่ชุดนี้มาคู่เลยนะ อันนี้ถูกนะคะ มันติดขอบ ก็อาจจะทำให้ดูนะอันนี้ก็ได้สอง บวกหนึ่ง แล้วก็หกสองครั้งก็เป็นสอง แล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างคือสี่บวกด้วยร้อยครั้งที่สามคือหนึ่งบวกด้วยหน่วยครั้งที่สี่นะคะคือสามแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ บวกกันได้สามห้าเก้าสิบสิบสามสิบสี่นะคะ สิบสี่ นี่นะคะคือชุดนี้ได้เด่นสี่กับหกนะงวดที่ผ่านมา เลขออกศูนย์แปดงวดนี้ผิดไปนะคะ สำหรับงวดใหม่นี้นะ งวดใหม่นี้นะคะ สามเจ็ดห้านี่นะ ก็จะได้ เจ็ด บวกห้า แล้วก็บวกด้วยศูนย์สองครั้งก็เท่ากับศูนย์แล้วก็บวกด้วยแปดคือหน่วยนะคะ หน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามคือสี่ แล้วก็บวกด้วย หน่วยครั้งที่สี่คือหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ บวกกันได้เจ็ด ห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกก็จะได้เด่น นี่นะคะ หกเดินหน้าไปอีกสองแต้มนะเป็นหกกับแปด สำหรับวันนี้เด่นสิบล่างได้หกกับแปดนะคะ ก็ ลองดูนะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง สูตรที่จะมาจับคู่กันแล้วก็จะเน้นว่า เป็นเลข มาบนหรือล่างนะคะ เป็นเลขมาบนหรือล่างนะคะ ก็คือสูตรนี้ หาไม่ค่อยเจอแป๊บนะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาไม่ชนกันนะคะให้สี่กับหกใช่ไหมคะสี่กับหกแต่ตรงนี้ให้เป็นเลขคี่ไม่ชนนะ สำหรับงวดนี้นะคะ ก็สูตรก็ใช้ ศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์แล้วก็บวกด้วยสี่ของอ่าสี่หลักร้อยครั้งที่สามนะคะ บวกด้วยสี่ก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะ เลขสี่ก็คือเลขคู่นะคะ คู่ตอนนี้คู่ก็ไปชนกับเมื่อกี้นะสูตรเมื่อกี้คือหก กับแปดนะคะ ทีนี้ก็มั่นใจได้ว่างวดนี้นะคะ หกกับแปด น่าจะมีสิทธิ์มาหลักสิบล่างได้นะอย่างงวดที่แล้วไม่มั่นใจเพราะตรงนี้เป็นคี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เศษอ่าให้ ให้สูตรนะคะขอโทษทีให้สูตรสิบ ล่าง เน้นหลักสิบล่างที่หกกับแปดนะคะแล้วก็สิบล่างคู่คี่งวดนี้นะก็มาชนที่หลักเป็นคู่นะคะ แล้วก็หวังว่างวดนี้คงจะเข้าอีกนะสูตรคงไม่ผิดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ